ครับอันนี้ต้องบอกว่าบวกนะแต่เป็นบวกที่เป็น non bank นะครับคือแบงก์เนี่ยผมว่ามันตอนนี้เหมือนเดิมในช่วง3ปีข้างหน้าเพราะว่า supply ใหม่ก็จะเข้ามาเร็วสุดก็ปลายปี69นะครับแต่ตอนนี้มันจะเป็นภาพบวกสำหรับคนที่มีกระแสเงินสดนะครับอย่างต่อเนื่องมั่นคงแล้วก็จะเดินหน้าเข้ามาธุรกิจนี้นะครับเพราะฉะนั้น กลุ่ม Gulf AIS นะครับ OR พวกนี้นะครับมีโอกาสได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับที่ตลาดจะเก็งกับ ศักยภาพที่อาจจะเดินหน้าเข้าสู่ Virtual Bank นะครับเช่นเดียวกับตัว ในส่วนตัวกลุ่ม JMart Group นะก็มีการเปรยๆว่าอาจจะเข้ามาพวกนี้คือจะได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับแต่ว่าถามว่า พวกนี้เป็นจิตวิทยาก่อนแต่คนแรกเลยเนี่ยที่จะได้ประโยชน์นะครับก็คือคนที่ต้องมีการเตรียมการนะครับพัฒนาระบบเพื่อรองรับที่จะทำเนี่ยนะครับมันคืองานของภาคเอกชนในขาตัว Digital Tech Consult ที่มันจะเร่งขึ้นนะครับแล้วก็งานในขา Infra ของพวก Data Center เป็นในภาพรวมเนี่ยเรามองว่า กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก่อนครับคุณต้าก็จะมีตัว Bluebik นะครับมีตัว Barrier 8นะครับมีตัว Inset ที่ ต้องบอกว่างานของภาคเอกชนกำลังจะเร่งขึ้นจากตัว Virtual Bank และไม่พอนะครับในส่วนตัวงานภาครัฐ กระทรวงดิจิทัลเนี่ยเป็นกระทรวงที่งบประมาณเพิ่มขึ้นเร่งที่สุดเลยนั่นหมายความรัฐบาลเองเนี่ยเอาจริงว่าการปรับเข้าสู่ตัว Digital Economy ต้อง set up ทั้งในส่วนตัวหน่วยงานรัฐและก็การ set up ในเรื่องตัว Virtual Bank ของภาคเอกชนเข้ามา support ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ของบ้านเราก็กำลังปรับอีก curve หนึ่งนะครับถ้านึกภาพไม่ออกอุตสาหกรรมการเงินบ้านเรากำลังปรับโครงสร้างคล้ายๆกับตัวเกาหลีซึ่งเขาเดินหน้าในส่วนตัว Virtual Bank ล่วงหน้ามาเรียบร้อยครับจริงๆเราตีแบบว่า at least นะครับตัว งบประมาณที่ต้องใส่เพิ่มขึ้นมานะครับ ของแต่ละธนาคารเอาเฉพาะเรื่อง Virtual Bank นะครับอันนี้ ขั้นต่ำนะครับประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ล้านเนี่ยที่ต้องเพิ่มขึ้นมาอันนี้คืองานใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่ มันไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าชัดเจนแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยในฝั่งตัวแบงก์เองเขาก็มีการทำในเรื่องตัว Digital Banking ในภาพอื่นอยู่แล้วนะครับในภาพรวมต้องว่า growth นะครับ potential growth ของกลุ่มนี้กำลังจะมารอบใหม่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ มัน2ขานะครับขาหนึ่งงบประมาณรัฐก็ยังไม่ค่อยมานะครับอันที่2ก็คือเอกชนก็รอเศรษฐกิจที่มันจะเร่งขึ้นหรือว่ารอ catalyst ด้วยนะครับก็ตอนนี้ภาพมันชัดขึ้นว่า virtual bank เนี่ย ไม่ได้จำกัดละใครพร้อมนะครับเข้ามายื่นผ่านเกณฑ์คุณสมบัติสามารถเดินหน้าได้อาจจะมีมากกว่า3ก็ได้นั่นหมายว่างานพวกนี้กำลังจะเร่งขึ้นครับก็ต้องบอกว่าหุ้น พวก Digital Tech Consult เนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าหลายตัวเองก็มีการพักฐานลงมาค่อนข้างเยอะการเติบโตยังอยู่ข้างหน้าอีกสูงนะเพียงแต่ว่าconfidence ของการลงทุนในตลาดเองเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจังหวะที่เราค่อยๆสะสมได้เพื่อการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเลือกสักตัวหนึ่งก่อนผมก็มองไปที่ตัว Bluebik ก่อนในตอนนี้ครับ